วันนี้อากาศดีนะคะ เราก็เลยเดินออกมาเที่ยวนะคะ เดินออกมาเรื่อยๆแหละเออ ตรงนี้จะเป็น ส่วนของ ทะเลที่ตรงเนี้ยที่เราอยู่นะคะเป็นอิสตันบูลฝั่ง ยุโรป side นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นฝั่งเอเชีย side นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมีพวกเรือเฟอร์รี่สำหรับท่องเที่ยว แล้วก็เรือเฟอร์รี่สำหรับเดินทางนะคะ ไปที่ ฝั่งของเอเชียนะคะ แล้วก็ ที่เห็นก็คือคนแบบตกปลาเยอะมากเลยนะคะ บนสะพานนะคะ เห็นบนสะพานปะ เป็นแถวเลยอ่ะ ก็บอกว่าปลาที่นี่เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบเออคนก็ได้กันเยอะเลยได้กันแบบเต็มเต็มกระติกเลยอ่ะเออ แล้วตรงเนี้ยใกล้ๆอะค่ะ มันจะมีแบบ ตลาดขายปลานะคะ ซึ่งเขา ตกเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะเอาปลาตัวนี้ไปขายที่ตลาดนะคะ หรือไม่ก็ไปทำอาหารกินส่วนใหญ่เห็นที่เห็นก็คือเอาไปเอาไปที่ตลาดนะคะ เมื่อกี้ก็พยายามมองหาร้านที่ให้เช่าเบ็ดนะคะ ไม่มีนะคะพวกนี้เขาก็เอาเบ็ดมาเองนะคะ ก็เมื่อกี้ถามได้ถามคนหนึ่งก็ถามว่าแบบเฮ้ยเนี่ยตกตกปลาเนี่ยเพราะว่าอ่าเป็นอาชีพหรือว่าตกปลาเพราะว่ามันสนุกเขาก็บอกว่าสนุกด้วยแหละ แล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ ก็โดยสรุปแล้วคือเขามาตกปลาที่เนี่ยเขาก็ได้ปลาได้เงิน ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแหละ แต่ว่าคง ได้มากได้น้อยมันก็อยู่ที่ชนิดของปลาเนาะที่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ เราก็จะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งอากาศมันดีอ่ะ อืม แล้วเราก็อยากดูคนตกปลาด้วย <laughs> โอเค ไปละ Is it yours? Good. It's so. Everything. Okay. It's good.
Yes, it's good. Sweet, huh?